สวัสดีค่ะ นู๋แนนจากร้าน Smile IT Service นะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวการ แกะถุงนะคะ งานส่งซ่อมจากต่างจังหวัดนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็ ลูกค้าส่งมาจากแถวบางเขนนะคะ ก็กทมนี่เองนะคะ เป็น Apple Watch Series 4 นะคะ อาการโดนน้ำมาเปิดไม่ติดนะคะ เดี๋ยวยังไงต้องส่งให้ช่างเช็คต่อนะคะ แล้วก็ หลังตรวจเช็คจะมีการเสนอราคาก่อนซ่อมไปให้ลูกค้าทางไลน์นะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจส่งซ่อม Apple Watch นะคะ ซีรีส์ 1-5 ติดต่อสอบถามเข้ามาในเพจ Facebook ของ Smile IT Service ก่อนได้นะคะ ส่วนคลิปวิดีโองานซ่อมดีๆจากช่างทุกสาขาเนี่ย สามารถติดตามได้จากหน้า Channel ที่ชื่อว่า Smile IT Service เช่นกันเหมือนกันนะคะ ในนั้นก็จะมีคลิปวิดีโองานซ่อมต่างๆ หรือไลฟ์สดต่างๆ ให้ลูกค้าดูกันนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้นาลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ